สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ หก นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันนะคะ ที่เรามาคุยกันเป๊ะปะเป๊ะปะ <laughs> นำเอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ แล้วก็การทำนายดวงก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อย่างไม่ประมาทเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องนะคะ รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ พี่น้องนะอย่าไปซีเรียสเครียดโดยเฉพาะวันหยุดนี่นี่นะคะอ่าเข้ามารับฟังรับชมในช่องป้าหมอแล้วก็อยากจะให้สบายใจเนาะไม่อยากจะให้เก็บเอาเรื่องที่ซีเรียสนะกลับไปนะคะ พี่น้องค่ะนะอันนี้ฝากข้อคิดไว้ด้วยค่ะเอาละเพื่อไม่เสียเวลาเรามาทำนายดวงกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ โดยรวมว่าอย่างไรนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของลูกค้าอ่าในเรื่องของลูกค้าอย่างนี้มี คนนะมีลูกค้ามีคนสนับสนุนนะคะ รวมถึงโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารคนรักในอย่างนี้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์แต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ มีในลักษณะว่าสองใบนี้คู่กันทำนายเนาะบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนาะ จะมีปากมีเสียงนะคะคนในครอบครัว นะคะคนรักคนในครอบครัวหรือใครที่ทำงานก็จะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับบริวารในที่ทำงานได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะสองใบนี้เนี่ยคู่กันนี่นะไม่ค่อยที่จะโอเคโดยเฉพาะใบนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์มันจะนำพาให้เกิดการ ไม่ไม่เข้าใจกันนะคะกับบริวารทั้งหมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรใช่ค่ะ The Tower ขึ้นนะ Tower Tower ระมัดระวังสอง double เลยนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งเรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะ อ่าความไม่เข้าใจทะเลาะวิวาทกันนะคะอันที่สองเรื่องของ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในที่ทำงานได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ระมัดระวังนะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังได้นะคะสำหรับใบนี้เนี่ยมันโชว์นี่ให้ระมัดระวังในส่วนของบุคคลที่สามที่จะเข้ามาแทรกระหว่างกลางในส่วนของครอบครัวนะคะ ทำให้เราผิดใจกันกับคนในครอบครัวได้นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวในส่วนอื่นนะคะอันนี้ระมัดระวังเลยค่ะเพราะว่า Tower ขึ้นสอง สอง สองครั้งอย่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ double อยู่นะคะอันนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลข สองแล้วก็มีเลขหนึ่งเลขหกนะคะมีเลขสอง สองแล้วก็หนึ่ง หกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะทำนายโดยรวมเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าพี่น้องวันจันทร์ก็ค่อนข้างที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตอยู่นะคะนี่อย่างนี้นะคะนี่เริ่มที่จะจัดการระบบระเบียบนะคะในเดือนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ดีนะคะมีการจัดการนะคะอ่าเป็นระบบระเบียบนะวางแผนนี่อย่างนี้นะเทพแห่งเวทมนต์แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็คงยังเป็นแม่ทัพพ่อทัพอยู่นะคะขยับกับเคลื่อนในหลายๆตัวในหลายๆเรื่องนะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะการงานกิจการของพี่น้องวันจันทร์นะเริ่มตั้งดีขึ้นเป็น step นะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันจันทร์มีบริวารนะซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นดี พรุ่งนี้ไม่น่าที่จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรค่ะพี่น้องค่ะนะลื่นไหลนะเป็นปกติและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่ายังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นนะคะลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอย่างนี้อ่าอย่างเช่นทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะ เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังซาตานขึ้นนะอย่าเกิดความโลภนะคะมันจะไม่โอเคเลยนะคะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งสี่มีแปดห้านะคะหนึ่งสี่แปดห้านะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะบอกว่าเซ็ง <laughs> เซ็งแล้วก็เบื่อ <laughs> โชว์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะหนึ่งในเรื่องของ ความรักนะในส่วนของ คนรักครอบครัวนะพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้รอคอยนะคะอ่าอย่างเช่นใครที่มีแพลนที่จะแต่งงานนะแล้วก็โดนเลื่อนไปด้วยเหตุการณ์โควิดนี่ก็มี แนวโน้มว่าจะมีการคุยตกลงกันนะคะ อ่าแล้วก็รอที่จะแต่งงานนะว่างั้นนะอย่างนี้นะถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะรอจังหวะรอโอกาสนะคะรอเวลา แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะอ่าเนื่องจากว่า ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเซ็งเราเบื่อนะคะเบื่อในบริวารเบื่อในในเรื่องทั่วๆไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่ในลักษณะว่าสิ่งที่เรารอนะมันมีผลดีขึ้นนะคะตั้งดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่อย่างนี้นะคะมีการว่าจะได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะนะกับบริวารคนรักคนในครอบครัว ทีมงานได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารเพราะฉะนั้นทำตัวให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเข้านะคะเอออย่าเครียดและก็อย่าเซ็งนะคะอย่างนี้เซ็งเป็ดเลยนะเอาละพี่น้องค่ะพี่น้องวันอังคารตั้งดีแล้วค่ะนะเพราะฉะนั้นทำใจดีๆนะอารมณ์ดีๆเข้าไว้ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่านะคะดีจริงๆด้วยนะคะเกิดการอุดมสมบูรณ์นะราชินีขึ้นนะ ในทุกๆเรื่องค่ะต่อไปนี้คือพี่น้องวันอังคารนะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะพี่น้องค่ะเหลือแต่เราต้องปรับจิตปรับใจตัวเองให้มีความสุขในแต่ละวันนะคะพี่น้องค่ะนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีสี่ สาม เก้า สามนะคะสี่ สาม เก้า สามนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันจ้ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะ อ่าก็ดีนะคะโชว์ดีเนาะเหนื่อยหนักนะ แล้วก็นำทัพเนาะอย่างนี้นะแล้วก็เป็นผู้รับผิดรับชอบนะเป็นผู้นำครอบครัว นะคะอย่างนี้เหนื่อยนะแต่ว่าอดทนมากๆคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนี่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ถ้าเดินทางติดต่อเจรจานะเรื่องของกิจการการงานลูกค้าสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็นี่ยังมีมีไฟมีพลังนะลุยๆได้เลยนะคะรู้สึกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันไม่ค่อยได้หยุดนะนะยังคงทำงานหนักๆอยู่นะคะพี่น้องคะนะช่วงนี้ถ้ามีงานเข้ามามีโปรเจกต์งานเข้ามาเราก็ทำไปค่ะและเราก็หยุดนะหลังจากที่เขาหยุด ไปหมดแล้ว <laughs> เอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าพี่น้องวันพุธกลางวันมีโอกาสที่จะ บริจาคทานนะคะทำบุญให้ทานบริจาคเลือดบริจาคโลหิตนะคะหรือทำบุญลงศพอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้เรานั้นเนี่ย ก็เรียกว่าต่อบุญอ่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ในไพ่ใบนี้ก็บอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีนะคะแล้วก็สิ่งที่คาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องละค่ะต่อไปนี้นะคะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขแปดมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสองนะคะมีเลขแปดมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขสองนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนบอกว่าดาบสวมมงกุฎนะคะก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาอุปสรรคก็ได้รับการจัดการ ปัญหาต่างๆนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะ พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะก็คลี่คลายนี่อย่างนี้ชนะนะว่างั้นนะคะและใครที่ไม่สบายนะคะรู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะถึงขั้นว่าจะหายแล้วนะคะอันนี้นะเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะ ทำงานหรือเป็นพ่อทัพแม่ทัพอยู่นะคะดูแลบริวารเป็นอย่างดีนะคะให้ความรักความเมตตากับบริวารทั้งหมดนะคะนี่ก็คือพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ แต่ว่าย้ำเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้พี่น้องวันพุธกลางคืนอย่าเกิดการลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายงานสีเทาๆนะ อย่างนี้นะคะพี่น้องขามันไม่โอเคคือซาตาน แล้วก็ อย่าเกิดความโลภนะคะอย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆนะคะในวันพรุ่งนี้ไม่โอเคค่ะพี่น้องค่ะขึ้นไพ่ซาตานนะคะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางคืน เรื่องอะไรชีวิตจะพลิกนะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะบางท่านก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคหนักๆนะเจอไพ่ใบนี้จะคลี่คลายหมดทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ แต่ยังคงระมัดระวังเรื่องของ เอ่อการเงินอยู่นะคะ การเงินนั้นเนี่ยมันยังไม่นิ่งนะอ่ามีเงินเข้ามามีโอกาสคว่ำนะคะพี่น้องค่ะเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนนะระมัดระวังสองเรื่องอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็ มี ห้าศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะบดีนะคะทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าโชว์เรื่องเงินค่ะนะ รู้สึกว่ามีเงินนะแต่ฝืดนะพี่น้องวันพุธเอ่อวันพฤหัสบดี พี่น้องวันพฤหัสบดีฝืดเรื่องเงินนะคะ มีความรู้สึกว่าเงินมีแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ ในส่วนอื่นได้เลยเนาะยังคงฝืดอยู่นี่นะคะนี่ฝืดเหมือนขอทานเลยพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะเราก็พยายามประหยัดอดออมบริหารจัดการเรื่องการเงินเข้าหารายได้เพิ่มประมาณนั้นนะคะแล้วก็ทำนายข้ามไปตัวนี้เลยค่ะเงินกับเงิน บางท่านก็อาจจะมีภาระในเรื่องของหนี้สินนะอย่างนี้นะคะมีการทวงถาม ในเรื่องของหนี้สินเข้ามานะคะแต่ว่าพี่น้องวันพฤหัสบดี ยังมีเครดิตในเรื่องของการ เงินอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะมีการที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินกับผู้ใดนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะพี่น้องนะในขณะเดียวกันเนาะเรา มีลูกหนี้ เราก็จะต้องทำใจนะคะเขาไม่สามารถที่จะหาคืนเงินเราได้ตามกำหนด หรือคืนเงินได้ครบอย่างนี้นะคะเราก็ต้องทำใจเพราะว่าเขาอาจจะติดขัดอ่าหรือเขาอาจจะยังไม่มีจ่ายหรืออย่างไรนะคะพี่น้องนะอันนี้อันนี้ต้องทำใจค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ใครที่ทำงานอยู่ก็ระมัดระวังเรื่องของการที่ว่าจะมีเรื่องผิดใจกันกับคนในที่ทำงานบริวารในที่ทำงานในเรื่องของระบบงานยังยุ่งๆยังจะต้องเคลียร์งานอยู่นะประมาณนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางยังไม่เข้าล็อกเนี่ยอย่างนี้นะในกรณีที่พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะไปทำงานในที่ใหม่นี้ยังต้องเรียนรู้ในระบบงานของเขาเรียนรู้ในเรื่องของบริวารเรียนรู้ในหัวหน้าหัวหน้าของเรานะคะอ่าเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะอ่าและมาดูว่าไพ่ยิปซีนะคะทักพิเศษพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องอะไรนี่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ค่ะพี่น้องขานะอ่าขึ้นราชินีพระจันทร์ก็คือยังไงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สบายใจนี่เราก็ต้องสงบให้ได้เย็นให้เร็วนะคะอย่างนี้ มีความรู้ว่าโอ้ยตายแล้วอารมณ์เราไม่ปกตินะนะไม่ได้ดังใจไม่ปกตินะคะรวมถึงว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเที่ยวนี้โชว์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะนะอ่าแต่คิดว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดละสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขห้า ห้าแล้วก็หกสองนะคะมีห้าห้าหกสองนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้าต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ว่ายังไงคะ พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยมีเกณฑ์ออกเดินทางนะคะนี่ออกนอกพื้นที่ก่อนหน้านี้นะคะผ่านหลังไปไปทำกิจทำการหรือไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับไพ่ใบนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปไม่อยากจากคนรักนะคะอ่ะเอาเป็นว่า เราก็จำเป็นต้องไปเนื่องจากว่าเราไปแล้วมันดีกว่าเดิมว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะนอนนิ่งเลยนะสำหรับบางท่านนั้นคือความหมายอาจจะไม่สบายป่วยนะคะหรือรอจังหวะนะคะรอโอกาสที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่าแต่ยังไงแล้วเนี่ย พี่น้องวันศุกร์ก็ก่อนหน้านี้ก็เริ่มตั้งดีนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนี่อย่างนี้นะราชินีนะแล้วก็ดูแลบริวารได้ทั่วถึงนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคิดว่าไม่น่าที่จะหนักนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่าไม่สบายนะคะพี่น้องนะน่านี่อย่างนี้แล้วแล้วก็วิตกกังวลนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดนะลังเลสงสัยอ่า มีความรู้สึกว่าไม่แน่นอนนะในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นให้เรากำจัดนะคะความคิดของเราที่คิดลบออกไปค่ะ ให้คิดบวกๆเอาไว้นะคะ และทุกอย่างมันก็จะดีนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันดีนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ไม่หนักหรอกค่ะ ลดในเรื่องความวิตกกังวลอย่างเดียวนะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขแปด มีเลขสี่ มีเลขสาม มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขแปด มีเลขสี่ มีเลขสาม มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ ทำนายโดยรวมบอกว่านี่นะคะพี่น้องวันเสาร์ก็เป็นแม่ทัพนะให้ความรักความเมตตาดูแลบริวารลูกบุตรหลานคนในครอบครัวบริวารลูกน้องลูกน้องเป็นอย่างดีนะคะนี่อย่างนี้นะเขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ย อ่าเป็นคนที่ ให้ โอกาส ให้ความอบอุ่น นะคะให้กำลังใจแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ดีมากนะอ่ามีอะไรใครมาปรึกษาเรื่องอะไรพี่น้องวันเสาร์นั้นสามารถที่จะแก้ให้เขาได้หมด ยกเว้นเรื่องของตัวเอง <laughs> นะคะพอเรามีปัญหาเข้าบ้างนี่นะมี ใครก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้นะโดยส่วนใหญ่นะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะรู้สึกว่าจะจิตตกเครียดอยู่คนเดียวประมาณนั้นนะคะและในวันพรุ่งนี้เดินทางเนาะนะไม่แน่ใจว่าจะไปไหนอาจจะเที่ยวก็ได้นะอย่างนี้นะหยุดต่อเนื่องกันเนี่ยค่ะ ก็อาจจะไปเที่ยวนะคะตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล <laughs> มีเงินก็ไปใช้เงินนะพี่น้องวันเสาร์บอกว่าถึงเวลาที่จะต้องนำเงินออกไปใช้แล้วแหละนะ <laughs> แต่ระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะเนาะเงินตอนนี้มันยังไม่นิ่งมีค่ะเก็บเอาไว้ให้เป็นกระแสเงินสดอยู่ในมือ นะคะ <laughs> ประเดี๋ยวเกิดว่ามีปัญหาอะไรเข้าเนี่ยเราไม่มีเงินเก็บนี่เราจะลำบากนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะอย่าประมาทในเรื่องของการเงินค่ะนะมีโอกาสที่จะคว่ำอีกหนึ่งรอบสองรอบนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรเดินทางจริงๆด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะพักผ่อนบางท่านก็อาจจะไปแก้ปัญหา อ่าบางท่านก็อาจจะไปหาลูกค้านี่นะไม่อยู่กับที่ไม่นิ่งเหนื่อยค่ะปัญหาอุปสรรคมีแต่ว่าชนะนะด้วยไพ่ชาลิออตค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรค่ะให้กับพี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ